สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุคนนะจ๊ะเนาะพี่น้อง วันนี้เรามาถึงบ้านแล้วแต่เมื่อคืนนี้เนาะ กะ หลังฝนตกเมื่อคืนนี่กะซีนพาเบิ่งสวนจ้ะพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้ดูแลมันโดนแล้วเนาะสวนกะเบิ่งพี่น้องเอ้ยพออากาศมันลดจักหน่อยนี่ นี่ อันนี้เป็นใบไอ้ของไอ้มะเขือเทศเนาะจ้ะเนาะ รู้สึกว่าใบมันก็ตายเนาะเพราะว่าอากาศมันลดเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่งสวนเนาะจ้ะมื้อนี้ วันนี้เราไม่ไปไหนเราอยู่บ้านจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งพี่น้องหนีสวนไปหลายมื้อเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งแบบละเอียดเลย อันนี้คือหลังบ้านเนาะจ้ะ นี่หลังบ้าน ใบมะเขือเทศ มันห่าวมันตายนะพี่น้อง ข่อยก็บ่เข้าใจว่าเป็นหยังคือเป็นแนวนี้นะ นี่มะเขือเทศก็กำลังสุกนะจ๊ะเนาะ พ่อบ้านก็กำลังเก็บ เก็บไปมื้อเช้านี่สองหน่วยพี่น้องสองหน่วยสามหน่วยเนาะจ้ะ เพราะว่า เราปลูกช้าไปมันก็จะได้กินน้อยนะจ๊ะเนาะพี่น้อง เบิ่งขนาดเหี่ยวได้นี่ ขนาดเหี่ยว มันยังออก พี่น้องเบิ่ง อันนี้เป็นฟักทอง ฟักทองแบบปุ้ม ของฝรั่งเศสเนาะจ้ะ pochette เพิ่นว่าซีพี่น้องซื้อเพิ่นนั่นป๊าดหนีไปหลายมื้อ นี่ อันนี้เป็นโหระพา โหระพาฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ กับผักอีตู่ อีตู่บ้านเฮาน่ะ อีตู่ไทยน่ะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะจ้ะที่กินไม่ทัน แล้วมันก็จะออกดอกเนาะจ้ะเนาะนี่ผักอีตู่นี่ออกดอกแล้วพี่น้องกินบ่ชนะมันอีกอย่างหนึ่งไปเที่ยวเนาะจ้ะบ่มีไผเด็ดดอกมันให้ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่มันสิออกดอกเนาะจ้ะก็ปล่อยไปเนาะพี่น้องอันนี้เป็นโหระพาฝรั่ง อันนี้มันน่าจะแก่เนาะ มันก็เลยออกสีเหลืองๆแล้ว ออกสีเหลืองๆพี่น้อง เป็นโหระพาเป็นผักอีตู่ อีตู่ไทยเนาะจ้ะพี่น้อง อันนั้นก็เป็นไอ้ตะไคร้กะสุมใส่กันเบิดละพี่น้อง เพราะว่าที่เฮาหน่อยเนาะ มันแค่เป็นข้างๆเฮือนซื่อๆนี่พ่อใหญ่ก็ตื่นมากวาดกำแพง กวาดไอ้พื้นตั้งแต่เช้านะจ๊ะก็สะอาดแล้วล่ะอุ้ยนี่ นี่ก่อนเราไปนะมันยังอ่อนอยู่เลย อันนี้ก็อ่อนอยู่แต่ว่าเรามีของน้องเรา น้องเขาให้มาเยอะมาก น้องคนไทยนะเราก็เลยต้องกินของที่น้องคนไทยให้ก่อนนะจ๊ะนอกจากน้องเขาก็มีอยู่ อันนึงจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวพาสำรวจสวนอุ้ยหมากหอมข่อย อันนี้คือหอมนะจ๊ะหอมชีบ้านเรา เป็นหมากไปเลยพี่น้อง หยุดไม่ได้กินแล้ว เอาให้เพิ่นแก่เนาะให้เพิ่นล้นเนาะจ้ะเนาะ นี่อันนี้เป็นสลัดที่ปลูกไว้ เพราะเขาปลูกรอบสองแล้วมันบ่งามเด้พี่น้อง ข่อยก็บ่เข้าใจคือกัน มันจะเป็น คล้ายๆแบบว่า มันชุ่มเนาะตอนเขามาปลูกใหม่น่ะดินมันแห้งมันปลูกมันก็ติดง่ายพี่น้อง โอ้ผักอีตูมุมนี่ ทั้งผักอีตูทั้ง เบิ่งพี่น้องป๊าด สะระแหน่ฝรั่งจ้ะพี่น้อง นี่อันนี้ก็ว่านไว้เนาะจ้ะเนาะอันนี้เป็นหอม หอมเปบ้านเฮา ปุ้ย หมักอึก็ได้ไหมพี่น้อง มะอึก็ได้ นี่อันนี้เป็นลูกอ่อนๆเลย ก็มีเท่านี้แหละพี่น้องนี่หนึ่งสองสามนะฟังนั่นอีกหน่วยหนึ่งพี่น้องนะ ฟังนั่นอีกหน่วยหนึ่งสามสี่หน่วยอยู่นี่ละ มากองมาแก้งขึ้นแนวนี่ละนี่ แต่ความอร่อยเนี่ยสู้ของบ้านเราไม่ได้เด้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวคอยพาสำรวจสวน เอ้าผักอีตูข่อยมุมนี่ ผักอีตูมันก็ดอกแล้วดอกไว้แล้วพี่น้อง บ่ได้กินเนาะ มากินบสนะเอาไว้ไงนี่ อีตูก็ดอกแล้ว อันนี้เป็น โหระพาเม็กซิโกนะจ๊ะเนาะ โอ้ข้างหลังก็เป็นอีตู้ข่อย หญ้าเนี่ยนี่มันขึ้นแล้วใดละ นี่หญ้านี่พี่น้อง ยักขึ้นได้จังใด นี่ หญ้าเนาะจ๊ะเนาะ แต่บ่เป็นหยังเพราะว่า ผักใหญ่บ่แล้ว นี่ <laughs> อันนี้แต่ไผเคยเบิ่งซ่องข่อยพี่น้อง อันนี้เป็นสลัดเนาะจ๊ะเนาะ ปล่อยให้มันขึ้นแล้วบ่กินแล้วผักสลัดนะ นี่ เราถ่ายตอนประมาณ9 โมงเช้าเนาะจะถึง10 โมงนี่แหละพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้สิเฮ็ดไอ้บาร์บีคิวเนาะจ้ะ ก็เลยบ่มีเวลาออกมาถ่ายผักอีตูกับโหระพาเราจำเป็นต้อง ปลูกติดกันเนาะจ้ะพี่น้อง มันจำเป็นต้องปลูกติดกัน แต่ว่ามันก็จะกินมันก็จะกลายพันธุ์อยู่เด้ แต่ว่าเฮาบ่มีพื้นที่เนาะจ้ะมันก็จำเป็นความจำเป็นก็ปลูกไป อันนี้เป็นโหระพาไทยเนาะจ้ะนี่โหระพาไทยนี่ มันออกยอดบ่ทันพี่น้องเพราะว่าข่อยกินเนาะจ้ะเนาะ ผักอีตูคือออกดอกหมดแล้วอีตูนี่เป็นดอกหมดแล้ว นี่ นี่พี่น้องโหระพาเด้นี่ อันนี้เป็นโหระพาเม็กซิโกเนาะจ้า เป็นโหระพาเม็กซิโก ดอกไปแล้วพี่น้อง ดอกไปแล้ว อันนี้ผักอีตอกอีตู้นี่ เดี๋ยวฤดูหนาวเดี๋ยวมันก็วายเองเนาะจ้า ข้อยก็อาจสิเก็บแช่ช่องฟรีซแนวนี้นะพี่น้อง ก็เบิ่งซะก่อน เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะจ้า เพราะตอนนี้มันก็เก็บกินได้อยู่ อันนี้เป็นหลังบ้านนะจ้า หลังบ้านช่วง 9 โมงเช้า ถึง 10 โมงนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวไปเฮ็ดบาร์บีคิว กินเที่ยงมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่ <laughs> หลงมาได้จังใดพี่น้อง <laughs> หลงมาได้ยังไง อันนี้คือมะนาวนะจ๊ะเนาะ ได้หน่วยเดียวเบิดต้นนั่น เพราะว่าเวลาเรากลับเมืองไทยแล้วมันไม่มีคนรดให้เนาะจ้ะ เดี๋ยวคือต้นนี้ก็รู้สึกว่าสิเห็นอยู่สองหน่วย อ้าว นี่ ลืมให้ดู นี่พี่น้อง ถิ่มไปหลายมื้อ หมากพริก หมากพริกกะแดงไหม นี่พี่น้อง หมากพริกอยู่มุมนี่ เป็นต้นที่เราปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ ดกอยู่เด้พี่น้อง นี่ เป็นต้นตั้งแต่เราปลูกตั้งแต่ปีที่แล้ว มันก็ออกลูกออกหยัง อ้าว ก็กินไปนำพี่น้องนี่ รู้สึกว่ามันจะมีทุกข้อเลยนะ ตอนเรามาน่ะ มันมีแต่กิ่งที่มันแบบว่าไม่มีใบเลย ก็เลยมาหดเอาเนาะ มาหดนงหดน้ำเอา ก็จนได้ออกลูกเนาะจ้ะ จนได้มีลูกมีหยังนี่ มะนาวนี่ มะนาวแล้วก็มีอยู่สองหน่วยพี่น้อง มะนาวสามไหม อันนี้เป็นมะนาวใหญ่เนาะจ้ะเนาะ มะนาวใหญ่ มะนาวเหลือง นี่ มีอยู่สามหน่วยเท่านั้นแหละ เพราะว่าเวลาเฮาไปเมืองไทยเฮาก็ถิ่มเนาะจ้ะ เฮาถิ่มนะ ฉะนั้นกะปล่อยไว้โลดพี่น้อง บ่ได้ซีเรียสนะ พ่อใหญ่เพิ่นว่าบ่ได้ซีเรียส มันเหลือหยังก็กินอันนั้นละ เพิ่นว่า นี่เนาะพี่น้อง อันนี้เป็นสวนหลังบ้านจ้า สวนหลังบ้านเราเอง อยากกินกะปลูกพี่น้อง บ่ต้องซื้ออิหยัง ประหยัดค่าใช้จ่ายเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้รอเบิ่งเด้อจ้าว่าเราจะไปเที่ยวไหน วัน เรายังมีโปรแกรมจะไปเที่ยวอีกเด้พี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งนั่นจ้าว่าข่อยสิไปเที่ยวไส แต่ว่าในเมืองข่อยเนี่ยข่อยยังบ่ได้ออกไปเลยเด้พี่น้อง ยังไม่ได้ออกไปเลย แต่ก็บ่เป็นหยัง เฮาออกไปยามใดก็ได้อยู่เมืองเฮาน่ะ เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มจะเข้าฤดูใบไม้ร่วงเนาะจ้ะเนาะ มันก็เลยบ่ค่อยฮ้อนปานใด ข่อยก็อาจสิออกไปเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ อันนี้เป็นกำแพงหลังบ้านจ้า